สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเราเล่นนะฮะเดี๋ยวมาติดตามสรุปผลกันนะครับวอลเลย์บอล เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับ สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ วันนี้ก็เป็นเกมในวันสุดท้ายของการแข่งขันนะฮะก็อาจจะผ่านพ้นไฮไลท์ของการแข่งขันของเราไปแล้วนะหลังจากที่ผมก็มองว่าไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่เวียดนามเป็นหลักแหละในการแข่งขันแต่ละแมตช์นะครับตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะรอบรองเมื่อวานด้วย แล้วก็วันนี้ก็ชิงที่สามอาจจะก่อยๆนิดนึงเนาะแต่ว่าวันนี้ก็ได้แชมป์แล้วนะครับสำหรับทั้ง Challenger ครับในประเภททีมชายแล้วก็ประเภททีมหญิงทีมที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปสู่วอลเลย์บอล VNL ในปีหน้าเดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดในเกมวันนี้กันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกันที่เกมในประเภททีมหญิงก่อนแล้วกันนะครับประเภททีมหญิงนี่ก็เป็นการลงสนามพบกันระหว่างเช็กเกียนะครับเจอกับเปอร์โตริโกนะครับผมซึ่งทั้งสองทีมไม่เคยขึ้นไปเล่น VNL ก็จะมีเพียงแค่เช็คที่เฉียดนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะฮะตอนนั้นเข้าไปชิงกับแคนาดาแล้วก็แพ้แคนาดาไปสองต่อสามเซตนะแล้วก็ปัจจุบันนี้แคนาดายังได้เล่น VNL อยู่นะส่วนเช็คนี่ก็เพิ่งมาชิงอีกรอบหนึ่งในปีนี้นะครับซึ่งเกมในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็อันนี้ผมยอมรับตรงๆว่าไม่ได้ดูนะ <laughs> เพราะว่า Volleyball World ดอท ที วี ของผมหมดอายุแล้วนะ <laughs> หมดเมื่อวานนี้นะฮะวันนี้จะต่อใหม่ก็เสียดายอยู่นะฮะนัดชิงก็ไม่ได้ดูนะเสียดายอยู่แต่ว่าก็ราคามันค่อนข้างสูงนะตอนนี้ยิ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยไม่ต่อแล้วกันนะ <laughs> นัดชิงก็เลยไม่เห็นว่าฟอร์มเป็นยังไงแต่ดูจากฟอร์มการเล่นของเช็คที่เจอกับเวียดนามมาเมื่อวานนี้ถือว่าพวกเธอเล่นได้ดีนะขณะที่เปอร์โตริโกเองการเจอกับเบลเยียมในรอบรองชนะเลิศมาโอ้เป็นอีกวันที่พวกเธอเล่นดีอย่างมากเลยทีเดียวนะครับว่าพอมาในนัดชิงชนะเลิศนัดนี้นะครับเป็นทางด้านของเช็คที่เก็บชัยชนะต่อเปอร์โตริโกไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบแปด ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนนนะครับสุดท้ายก็เป็นเช็คที่สามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้ไปได้นะครับผมด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเซตนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จนะฮะหลังจากที่เคยเข้าชิงชนะเลิศมาก่อนแล้วนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะเช็คก็สามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้แล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกในปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้านะครับขณะที่เปอร์โตริโกเองก็ถือว่ามีโอกาสที่สุดแล้วนะพวกเธอก็มาไกลที่สุดในรอบนี้ก็มีลุ้นที่จะได้ไปเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็แพ้ไปนะครับผมหนึ่งต่อสามเซตเนาะก็ได้เพียงแค่รองแชมป์นะฮะก็ต้องไปลุ้นทำคะแนนขึ้นมาเล่นใน VNL ใหม่ในปีหน้านะครับซึ่งปีหน้าเนี่ยรอบคัดเลือกเขาจะไม่มีแล้วนะครับไอ้แมตช์ Challenger ครับเนี่ยจะไม่มีแล้วก็จะเป็นการคัดทีมจากอันดับโลกอย่างเดียวนะครับผมส่วนคู่ชิงอันดับที่สามของ Challenger ครับประเภททีมหญิงนะครับเป็นเวียดนามที่เจอกับเบลเยียมเนาะคู่นี้ผมก็ทำคลิปแยกไปแล้วนะครับก็เป็นเวียดนามที่ชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับก็เวียดนามจบอันดับสามนะแต่เบลเยียมเนี่ยถึงแม้ว่าจะจบอันดับสี่ของรายการนี้แต่พวกเธอก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน VNL ตอนนี้ยังไม่ Official แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเบลเยียมนี่แหละนะครับที่มีคะแนนสะสมอันดับโลกหรือว่า เอฟ ไอ วี บี World Ranking สูงที่สุดนะครับผมซึ่งตอนนี้เบลเยียมอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะเธอมีโอกาสอย่างมากเลยที่จะได้ขึ้นไปเล่นใน VNL ปีหน้านะครับเพราะว่า VNL ปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มจาก สิบหก ทีมเป็น สิบแปด ทีมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแชมป์ Challenger ครับแล้วก็ทีมอันดับโลกสูงสุดจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในปีหน้านั่นเองนะครับผม ส่วนเกมในประเภททีมชายนะครับจีนเจ้าภาพนะครับผมหลังจากที่ผลงานในศึก Challenge ครับไม่ดีนะครับ <laughs> ตกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับซึ่งจีนเนี่ยแพ้กับกาตาร์นะครับตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายกาตาร์เข้ามาเป็นแชมป์นะฮะจีนก็จบอันดับที่ห้าของรายการนะครับพอมาในรายการนี้เนี่ยนะฮะจีนก็ลงสนามในฐานะเจ้าภาพเนาะแล้วก็ตั้งแต่รอบแปดทีมเนี่ยก็ถือว่าอึดอัดนิดนึงนะครับเกมกับเม็กซิโกก็ชนะมา สามศูนย์ เจอกับอียิปต์นะนัดที่แล้วก็ชนะมา สามศูนย์ เหมือนกันนะครับผมซึ่งมาในนัดชิงชนะเลิศคู่แข่งของจีนนั่นก็คือทางด้านของเบลเยียมนะฮะที่ในรอบรองชนะเลิศนี้เบลเยียมก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะฮะแซงเอาชนะยูเครนไปได้สามต่อสองเซตนะครับพอมาในนัดชิงชนะเลิศเจอกันนะครับกลายเป็นทางด้านของจีนนะที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็เสียงชงเสียงเชียร์ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะก็กลายเป็นจีนที่เก็บชัยชนะต่อเบลเยียมไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับก็ชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับทำให้จีนก็คว้าแชมป์วอลเลย์บอล Challenger Cup นะฮะแล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกในปีหน้านะครับซึ่งจีนเองก็เคยไปเล่นเนชั่นส์ลีกที่ว่าเป็นขาประจำของตั้งแต่เวิลด์กลางปีนะครับเปลี่ยนชื่อมาเป็น VNL จีนก็ถือว่าเขาแข่งกันประจำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจีนเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะตอนที่พวกเขาเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะฮะจีนไม่ได้ไปแข่งที่ริมินีประเทศอิตาลีนะตอนนั้นทัวร์นาเมนต์เขาเล่นกันแบบ bubble เนาะแต่ว่าจีนขอถอนตัวไปในปีนั้นเนื่องจากว่างบประมาณในการส่งมันไม่พอนะเพราะจีนเนี่ยเขาก็เน้นทีมหญิงไปนะครับผมแต่ทีมชายนี่เขาก็ไม่ได้ส่งไปเล่นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าปีนั้นก็ถูกตัดชื่อออกซึ่งทาง เอฟ ไอ บี ก็แก้ปัญหาด้วยการเชิญเนเธอร์แลนด์ไปเล่นแทนกลายเป็นจีนที่ไม่ได้เล่นใน VNL ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่จีนก็ได้กลับมาอีกทีนึงในปี สองพันยี่สิบสอง นะหลังจากที่รัสเซียนี่มีปัญหาเรื่องของสงครามทาง เอฟ ไอ บี บี ก็เลยมีการแบนทางด้านของรัสเซียไม่ให้เล่นในรายการต่างๆทั่วโลกเลยนะครับผมก็เลยทำให้ทาง เอฟ ไอ บี ก็เลยเชิญจีนนะฮะหลังจากที่ก็ไม่ได้เล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าก็ได้กลับมาเล่นอีกทีในปี สองพันยี่สิบสอง นะแล้วก็ผลงานของจีนในปี สองพันยี่สิบสอง ก็จบอันดับ สิบสาม จาก สิบหก ทีมไม่ได้ตกชั้นนะครับแต่ว่ามาตกชั้นนั่นก็คือเมื่อปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม แล้วพอตกชั้นปุ๊บจีนก็ได้ไปเล่นใน Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ด้วยแต่ว่าก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเนาะไม่สามารถผ่านเข้าเล่นใน VNL ได้แต่ว่าปีนี้พวกเขาเองก็หมายมั่นปั้นมือแหละต้องเริ่มตั้งแต่การตั้งลุงวิตาเฮเน่นนะครับโค้ชชาวเบลเยียมเข้ามาคุมทีมนะฮะแล้วก็ผลงานใน เอ บี ซี Challenge ครับอาจจะไม่ดีแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาสู่จุดที่พวกเขาเคยลงสนามแข่งขันได้นั่นก็คือ Volleyball Nations League ในปีหน้านะครับผมก็ได้กลับขึ้นไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับทีมชาติจีนนะฮะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของเอเชียถ้าว่าปีหน้าเนี่ยทีมจากเอเชียจะมีสามทีมนะฮะในประเภททีมชายนั่นก็คือญี่ปุ่นใช่ไหมนะซึ่งเป็นรองแชมป์มีอิหร่านด้วยแล้วก็อีกทีมก็คือจีนนี่แหละตอนแรกนึกว่าจะมีแค่สองทีมนะฮะเรื่องเงาๆนี่หนึ่งทีมจากเอเชียแต่ปีนี้มีจีนเข้าไปเพิ่มด้วยอีกหนึ่งทีมก็ยินดีกับทางด้านของทีมชาติจีนด้วยนะฮะที่ได้ขึ้นไปเล่นในศึก VNL ปีหน้านะครับขณะที่ทีมอันดับโลกที่น่าจะได้ขึ้นไปเล่น VNL ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเภททีมชายนะฮะตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นยูเครนนะฮะทีมอันดับ สิบสี่ ของโลกนะฮะเพราะว่าตั้งแต่อันดับ หนึ่งถึงสิบสาม เนี่ยเขาได้เล่นใน VNL หมดเลยนะฮะมีแค่ยูเครนอันดับ สิบสี่ ที่ไม่ได้เล่นนะครับผมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีนะครับผมว่าจะเป็นทางด้านของยูเครนหรือเปล่าแต่ถ้าอันดับโลกนะปัจจุบันยูเครนมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะได้เล่น VNL ในปีหน้านั่นเองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแข่งขัน Challenger ครับ สอง พันยี่สิบสี่ ที่จบไปแล้ว แล้วก็เรียกว่าเป็นรายการสุดท้ายเป็นปีสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ ปีหน้าจะไม่มีอีกแล้วนะ <laughs> Challenger ครับ จริงๆผมยังอยากให้มีทัวร์นาเมนต์นี้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าทีมตกชั้นจาก VNL ก็ให้ตกไปสองทีมไหมแล้วก็เอาทีมมาคัดนะแต่ก็อย่างที่เราทำคลิปบ่นไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ พูดถึงทัวร์นาเมนต์ที่ทาง เอฟ ไอ บี เขาก็แทบจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ มันก็แข่งแล้วมันอาจจะสิ้นเปลืองงบประมาณนะฮะมาแข่งแล้วแบบว่าทัวร์นาเมนต์ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับนักกีฬาก็ทีมก็ไม่ค่อยดีก็เลยก็ยกเลิกไปเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยในศึก VNL เนี่ยก็จะมี สิบแปด ทีมเนาะแล้วก็จะไม่มีทีมวางแล้วนะครับผมเมื่อก่อนนี้ยังมีทีมวางนะฮะทีมวางจะมี สิบสอง ทีมใช่ไหมอ่าแล้วก็อีก สี่ ทีมที่จะเป็นทีม Challenger ที่จะมีสิทธิ์ตกชั้น แต่ตอนนี้เนี่ยปีหน้าเนี่ยทุกทีมมีโอกาสตกชั้นได้หมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดจบอันดับที่ สิบหก ของตาราง เพราะฉะนั้นทีมอันดับ สิบหก ในปีหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมวางหรือไม่วางก็แล้วแต่จะตกชั้นนะครับผมและทีมที่จะได้ขึ้นไปเล่นแทนนั่นก็คือทีมที่มีคะแนน เอฟ ไอ วี บี World Ranking สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากจบเกมการแข่งขันนะ เออ หลังจากที่แบบทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติมันหมดแล้วในปีหน้านั่นเองนะครับ รูปแบบการแข่งขันของ VNL ในปีหน้าด้วยนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับผม จากเดิมที่ในรอบแรกเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มจะมีการแข่งขันทั้งหมด สาม สัปดาห์เนาะ สัปดาห์หนึ่งจะเล่นกัน สอง สนาม แต่ปีหน้าเนี่ยสัปดาห์หนึ่งจะเล่นกัน สาม สนาม แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับแต่ละสนามจะมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด หก ทีม มันก็จะครบ สิบแปด ทีมพอดี แล้วก็จำนวนวันที่จะเล่นเนี่ยจากเดิมที่จะเล่น หก วันนะฮะในแต่ละสัปดาห์ก็จะลดมาเหลือ ห้า วันนะฮะแต่ว่าจำนวนเกมที่ทีมจะต้องเล่นก็คือเท่าเดิมสนามละ สี่ เกมเหมือนเดิมก็เล่นกัน สาม สนาม สิบสอง เกม แล้วก็สุดท้ายก็คืออันดับหนึ่งถึงอันดับแปด ที่มีผลงานดีที่สุดนะฮะจะได้เข้าสู่รอบ final ในปีหน้า จะประมาณนี้สำหรับศึก VNL ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันนะครับซึ่งเดี๋ยวปีหน้าเราคงจะได้เห็นรายละเอียดรูปแบบการแข่งขันที่มันจะแปลกตาออกไปใหม่นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยราคาสมาชิกของ Volleyball World ที วี เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า <laughs> ปีนี้ราคาเขาพุ่งขึ้นไป สามร้อย แล้วนะครับผมเออก็ถือว่าค่อนข้างแพงจากที่เมื่อก่อนในหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ตัวนี้ก็เพิ่มมาเรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ราคาที่เพิ่มขึ้นมานี่ถือว่าสูงมากนะ เพราะฉะนั้นก็เก็บตังค์แล้วกันถ้าเกิดใครอยากจะติดตามคอนเทนต์ของ Volleyball World นะฮะเอาโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของศึก Challenger ครับจบลงไปแล้วนะครับแล้วก็ปิดตำนานไปแล้วนะฮะในการแข่งขันปีนี้นะถือว่าเป็นการส่งไม้ต่อให้กับวอลเลย์บอล VNL ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ครบถ้วนนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันต่อในปีหน้าสำหรับศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ